กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 418 ค่ะ ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 20 เดือนกรกฎาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 30 รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทจ้ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะวันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเช้าวันอาทิตย์จ้ะเป็นหลวงพ่อกลั่นค่ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาจะปี 2469 นะคะ รายการที่ 1จ้ะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นพระรอดจ้ะ พระรอดมาในเลี่ยมนะคะพี่ๆขาพร้อมใช้งานจ้ะ พระรอดรายการที่ 2จ้ะมีลงรักปิดทองนะคะพี่ขาพระรอดรายการที่ 2จ้ะต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นเหรียญร้อยปีพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะคะ เหรียญร้อยปีหลวงปู่มั่นนะคะพี่ขารายการที่ 3จ้ะ รายการต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็นเสมาหลวงพ่อรวยลงยาจ้ะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ ด้านหลังเป็นพัดยศนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 5จ้ะ รายการที่ 5 เป็นพระกริ่งหลวงปู่แหวนนะคะ พระกริ่งหลวงปู่แหวนรายการที่5จ้ะ รายการต่อไปรายการที่6ค่ะ รายการที่6เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพันวัดบางสะพานจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อพันวัดบางสะพานนะคะพี่ๆค่ะรายการที่6จ้ะ รายการต่อไปรายการที่7ค่ะ รายการที่7เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่สวงค่ะ ล็อกเก็ตหลวงปู่สวงรายการที่7นะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปรายการที่8จ้ะรายการที่8เป็น ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อโง่นนะคะ ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่โง่นค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่8นะคะ รายการต่อไปรายการที่9จ้ะ รายการที่9เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่9นะคะพี่ๆขา300 บาทจ้ะ1องค์300 บาท2องค์500 บาทนะคะต่อไปเป็นรายการที่10ค่ะรายการที่10เป็นครูบาศรีวิชัยจ้ะ เหรียญครูบาศรีวิชัยรายการที่10นะคะ รายการต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นจอบหลวงพ่อไปค่ะ ปี2478ค่ะพี่ๆขาจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ รายการที่11จ้ะ รายการต่อไปรายการที่12ค่ะ12เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆขารายการที่12จ้ะ รายการต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ พิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่13นะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่จ้ะ รายการที่13นะคะพี่ๆค่ะมีอุดกิ่งจ้ะ มีฝังตะกรุดใต้ฐานนะคะพี่ขาโทษทีค่ะต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ รายการที่14จ้ะ รายการต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นพระนาคปกหลวงปู่ทิมค่ะ พระนาคปก เป็นพระนาคปก108หลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่15ค่ะ พระนาคปกหลวงปู่ทิมจากรายการที่15นะคะต่อไปรายการที่16ค่ะ16เป็นจอบหลวงพ่อไปค่ะ เป็นจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆค่ะรายการที่16จ้ะ รายการต่อไปรายการที่17ค่ะ17เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสค่ะ เป็นพระผงนะคะ พระผงหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่17นะคะ ต่อไปรายการที่18จ้ะ18เป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ๆค่ะพระผงสุพรรณมาในเลี่ยมจ้ะพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆค่ะ พระผงสุพรรณรายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19จ้ะ19เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะ พิมพ์จัมโบ้จ้ะ พระศิวลีหลวงพ่อกวยพิมพ์จัมโบ้นะคะพี่ๆขารายการที่19จ้ะ รายการต่อไปรายการที่20ค่ะ20เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะพระศิวลีหลวงพ่อกวยได้มา2องค์นะคะวันนี้มี2รายการจ้ะพิมพ์จัมโบ้ค่ะพี่ๆขารายการที่20เป็นเนื้อดำนะคะ พระศิวลีพิมพ์จัมโบ้หลวงพ่อกวยจ้ะ รายการที่20นะคะรายการต่อไปรายการที่21ค่ะ21เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่ๆขารายการที่21จ้ะ รายการต่อไปรายการที่22ค่ะ22เป็นพระขุนแผน วัดบ้านกลางนะคะพระขุนแผนพิมพ์ซุ้มเถาวัลย์เลื้อยจ้ะวัดบ้านกลางนะคะพี่ๆขารายการที่22จ้ะ รายการต่อไปรายการที่23ค่ะ23เป็นพุทธกวักค่ะของหลวงพ่อทองเตวัดสามงามนะคะ พุทธกวักหลวงพ่อทองเตวัดสามงามจ้ะ รายการที่23นะคะพี่ๆขา รายการต่อไปรายการที่24ค่ะ24เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะพี่ๆขารายการที่24ค่ะ รายการต่อไปรายการที่25ค่ะ25หลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะ รายการที่25นะคะพี่ๆขารายการที่25หลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะ รายการต่อไปรายการที่26ค่ะ26ถึง28นะคะ ได้มาบ้านเดียวกันค่ะพี่ๆขาสมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จเก่ารายการที่26นะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่ 27 ค่ะ 27 เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ ต่อไปรายการที่ 28 ค่ะ 28 เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ รายการที่ 28 จ้ะ 26 ถึง 28 ได้มาบ้านเดียวกันนะคะพี่ขา สมเด็จเก่าจ้ะ ต่อไปรายการที่ 29 ค่ะ 29 เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ หลวงพ่อโสธรกรมตำรวจค่ะพี่ๆขา รายการที่ 29 นะคะ หลวงพ่อโสธรรายการที่ 29 จ้ะ ใต้ฐานมีตอกโค้ด 994 นะคะ หลวงพ่อโสธรกรมตำรวจรายการที่ 29 จ้ะ 300 บาทค่ะพี่ๆค่ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 30 จ้ะ 30 เป็นพระกรุจ้ะ พระกรุเนื้อชินนะคะพี่ขามาในเลี่ยมพลาสติกจ้ะ พร้อมใช้งานค่ะพี่ๆขา พระกรุเนื้อชินนะคะ รายการที่ 30 จ้ะ รายการสุดท้ายของเช้าวันอาทิตย์นะคะ พระกรุเนื้อชินจ้ะ รายการที่ 30 จ้ะ รายการสุดท้ายของเช้าวันอาทิตย์นะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะพี่ๆขาจ้ะ วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง 30 รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 สำหรับเช้านี้ สวัสดีค่ะ